ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมง ห้าโมง สี่สิบห้า หรือทาง ประเทศไทยว่าตีห้าสี่สิบห้าเนาะ เราก็เอิ้นสี่โมงเนาะสี่โมงเช้า บ่แม่นสี่โมงสิบโมงของอัน <laughs> ทางพุ่นเด้เนาะ สี่โมงเช้าตอนเช้าดึก เอ่อห้าห้าโมงสี่สิบห้า ห้าโมงสี่สิบห้า ก็บ่ได้ถ่ายทอดสดยามเช้าส่วนหลายก็เป็น ไหว้พระ ส่วนตัวแล้วก็บ่ได้ถ่ายทอดสดสูตรธรรมจักร เอ่อเมื่อวานนี้ได้สูตร ได้ สิบสองเทื่อเมื่อวาน ทำสูตรธรรมจักร ได้สิบสองเทื่อ ก็แต่ละมื้อก็บ่ได้หลุดได้หย่อนเรื่องการสวดธรรมจักรเนาะ สวดได้ เรื่อยๆ ให้สวดไป บางมื้ออย่างที่หลายสุดก็คือสามเทื่อ สวดธรรมจักร สิเป็นจั่งใด ก็ บ่หลุดบ่หย่อนในการสวดธรรมจักร อันเนื่องจากว่าธรรมจักรนั้นเป็น ธรรมะ ที่เป็นพระธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าเนาะ เป็นแม่บทของธรรมะอื่นๆที่ เกิดตามหลัง ธรรมจักรเพราะธรรมจักรในบ่แม่นแต่ แนวอื่นก็คือมันเป็นธรรมที่เพิ่นตรัสรู้นะ คืออริยสัจสี่ ที่เพิ่นได้ ได้กล่าวได้ตัดไปเป็นวาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์ คือทุกขัง ธรรมที่เพิ่นบ่เคย เป็น ทุกขัง สมุทัยนิโรธมรรค แล้วเพิ่น เพิ่นก็ อธิบายว่า อาการ ปริเคิ้นว่า ปริวัติ รอบสามนะ ปริวัติรอบสามรอบ ปริวัติรอบสาม ปริวัติรอบอ่าว่าแม่นปริวัติรอบ ปริวัติอัน ปริวัติรอบสามอาการสิบสองปริวัติสี่บาอาการสิบสอง ที่ เพิ่นได้ตัด อยู่ในวิธี ของธรรมจักร คือทุกขังทุกขังนี่ เป็นสิ่งที่ ควร กำหนด ความทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดเรียกว่าทุกขัง ทุกขัง ปริญญายันติเห็นบ่ ควรกำหนด ทุกขัง ปริปริญญาตันติ กำหนดแล้ว คือทุกข์นั้นเป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าควรกำหนด แล้วเพิ่นก็กำหนดแล้ว แล้วก็ ข้อที่สอง ว่าถึงสมุทัย สมุทโย อันนี้ สมุทโยนี่ ที่เพิ่นก็ว่าเรื่องวิธีเพิ่นว่า ปะหาตัพพัน ปะหาตัพพันติ เป็นสิ่งที่ควรละ สมุทัยเพราะว่ามันมีสมุทัยมันมีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ปะหาตัพพันตินะเป็นสิ่งที่ควรละ พระองค์ว่าเป็นสิ่งที่ควรละแล้วก็ ทุกสมุสมุทโยปะหิ ปะหินันติ ละแล้ว ปริวัติที่สามคือ นิโรธนะนิโรธเพิ่นอธิบายจะได้นิโรธนี่ นิโรธก็ นิโรโธ นิโรโธในดับทุกข์ดับทุกข์จังได๋เพิ่นจะว่า สัจสิกาตพันติสัจสิกาตพัง สัจสิกาตพันติ เป็น สิ่งที่ควรทำให้แจ้ง และก็ ทุก นิโรโธสัจสิกตันติก็ทำให้แจ้งแล้ว อันนี้ และข้อสุดท้าย ข้อปฏิบัติมรรคมีองค์แปด คือนิโรธคามินีปฏิปทา และก็ภาเวตพันติ ควรเฮ็ดให้เจริญ ควรเฮ็ดให้เจริญ แล้วเพิ่นก็ว่า ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา ภาวิตันติ ให้เจริญแล้ว เพื่อเพิ่นได้เฮ็ด อ่าปริวัติสี่อาการสิบสองเพิ่นครบนี่เพิ่นจึง อ่าจึงได้กล่าวว่าเป็นยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสการัง อ่า ญาธาภูตาญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิ อันนี้ได้ เพิ่นจึงประกาศ อ่า ธรรมที่ อาการปริวัติ สี่อาการสามสิบสอง เป็น บ่มีในเทวดามนุษย์ใดจะเฮ็ดได้ คือพระองค์พระองค์จึง จึงกล้าประกาศต่อ มนุษย์โลกเทวโลกมารโลกทั้งหลายเนาะ อันนี้ จะเป็นสิ่งที่เรายืนยันได้ว่าเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าเขา กล่าวตรัส เป็นธรรมดวงธรรมอิฐเนาะ อันนี้ควรสรรเสริญควรสูตรสาธยายตลอด อันนี้ตลอด เอ่อเบิ่งมันคือยาวบทยาว แต่ว่าถ้าเราขยันตลอด มันก็สูตรน้อยเดียว ถ้าสูตรผู้เดียวบ่ได้ใส่สำเนียงบ่ได้ใส่เสียง บ่ลิ้นเสียงมันก็สิประมาณหกนาทีเนาะสูตรเนาะ อันนี้ก็ว่าเบื้องต้นนะก่อนอื่นก็ขอน้อมไหว้คุณพระรัตนตรัย ถวายความเคารพแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกอาจทุกองค์ที่เข้ามาติดตาม และก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนมื้อนี้ก็ เข้ามายามเช้าเนาะ ก็มี หลวงตาบุญโญ อยู่วัดนาคูนน้อยแล้วก็อาจารย์ บุญมีเนาะอยู่แขวงสาละวันเนาะ บ้านเกิดเพิ่นอยู่อำนาจเจริญ เอ่อก็นมัสการเด้อขน่อย แล้วก็แม่ติ๋มเจริญพรแม่ติ๋มเด้อ อ่าตอนนี้ก็เว้าเรื่องธรรมจักรไป คร่าวๆอ่าตอนนี้ บ่เบื่อที่จะ สาธยายธรรมจักรเนาะอันนี้เป็นเหตุที่ว่าต้อง ได้ธรรมจักรเว้าตลอดในตอน ตลอดระยะที่เดิน ธรรมะในอินเดียเดินสายอินเดีย ตลอดระยะที่ทั้งอินเดียปีหกสองปีกาย เดือนมิถุนา ไปฮอดดินแดนพุทธภูมิก็ มือสองมือสามมือมือที่สาม จะมานั่งพิจารณาที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าเออเฮาสิเอาธรรมะอันใด มาถวายถวาย ได้สาธยายเป็น ถวายเป็นกรณีพิเศษเพิ่นมานั่งพิจารณา ธรรมจักรนี่จึง เห็นธรรมจักรเนาะ ก็เลยตัดสินใจอ๋อเอาบทธรรมจักรนี่แหละสาธยายถวายเป็นพุทธบูชาเป็นกรณีพิเศษ ก็เลยตั้งแต่นั้นมา จึงสาธยาย บอกขันระยะแล้วก็สาธยายมื้อละ เจ็ดแปดเทื่อมื้อละเก้าเทื่อมีเทื่อหนึ่งนี่สาธยายสามสิบเก้าเทื่อ อยู่ใต้ต้นพระ พระศรีมหาโพธิ์นี่ อันนี้บ่แม่นว่า อวดอ้างหยังดอก มื้อนั่นเป็นมื้อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะ มื้อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบมื้อสาธยายสามสิบเก้าเทื่อ เกิดพายุ ฝนตกกระหน่ำใส่ต้นโพ เหมือนกับว่า เทวดา พระอินทร์มาอนุโมทนาเนาะ จึงเป็นเหตุได้การโพ ได้เป็นกระสอบเนาะ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นี้ก็มี พระมาจากประเทศลาวสามองค์ ที่จื่อได้คือครูบาดำจันทร์คำชี แล้วก็อาตมาภาพเองก็น้อยแล้วก็พระมาจากประเทศไทยอีก หนึ่งองค์ แล้วก็เมซีเมข้าวจากประเทศไทยอีกสามท่าน อยู่ในเหตุการณ์นี้ เพราะว่ามันถึกตัวช่วงเพล องค์อื่นที่มานะเขาเจ้าก็ กลับก่อนนั้นนะกลับไปวัดไปสั้นเพล ปีนั้นแหละในตอนเพลมือนั่นแหละ ได้เก็บใบโพได้เก็บก้านโพซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ ยากสุดเนาะที่จะเห็นที่จะพบจะพอ ที่พอได้ไปก็ส่วนหลายก็อยากได้ก้านโพไปก็อยากได้ของที่ระลึกได้ใบโพมันก็สิได้ ก้านโพก็ยิ่งยากเองแต่เหตุการณ์ ปีนั้นน่ะ อ่า คือจะเป็นเทวดาเพิ่นอนุโมทนาสูตรธรรมจักร มีนั้นก็ ในมื้อนั้นแล้วก็ได้อดอดข้าวได้บ่ได้ฉันข้าวหมดมื้อเนาะ อันนี้ว่าเรื่องธรรมจักรแต่นั้นมาแล้วก็ไปไสมาไส ทั่ว อินเดียที่ได้ ออกไปบรรยาย ในทั่วอินเดียตั้งสี่สังเวชแล้วก็ไปนิวเดลีไปเมืองสังกัสสะนครไป เมืองที่เพิ่นได้เสด็จจากสวรรค์ดาวดึงส์ ก็ได้ไป พาญาติโยมมาจากฝรั่งเศสเนาะ ได้ไปบรรยาย ได้ไปไหว้ได้สักการะบูชา สีสังเวชประเทศเนปาลไปที่ ไป ออกไปใน สามสี่เทื่อเนาะไปออกบรรยายเนาะ อันนี้สองเดือนระยะสองเดือนบ่ได้อยู่ได้เศร้าไป ตลอดระยะที่ว่า อันนี้ว่าทบทวนเรื่อง ว่าประวัติ ว่าประวัติเป็นหยังจึงสูตรธรรมจักรปวัตตนสูตร แต่ก่อนก็บ่ได้คิดว่าอยากสูตรเนาะ แต่ก่อนบ่ได้คิดว่าอยากสูตรธรรมจักร อันนี้ เหตุที่ตัดสินใจ มีความชอบใจมีความ ฮักในการสวดธรรมจักรนี่เนื่องมาจากนั่นแหละตั้งแต่ที่ไปอินเดีย ปี เดือนมิถุนา ปีสองพันสิบเก้าพศหกสิบสองปีกาย อันนี้ ก่อนนั้นก็ไปปีหกสิบก็ไปอินเดียคือกัน ไปกับเจ้าคุณวัดพิษเนาะ แต่ก็เหตุนั้นก็ บ่ได้คิดเรื่องธรรมจักร ไป ในนาม ธรรมะไปสักการะไปขบวนการเนาะ แต่ว่าตอนไปกับเจ้าคุณตอนนั้นกลับมาก็ได้กุฏิ ฮับห้องเนาะที่ที่ฮับห้องที่ อยู่วัดพิษที่สร้างตอนหน้ากุฏิเจ้าอาวาสเพิ่น แล้วก็ข้างกุฏิตัวเองอยู่หั่นแหละ อันนั้นก็ถือว่าได้กุฏิ แล้วก็ได้ฉลองกุฏินำ อะไรไปรอบที่สอง ปีกายนี่ก็มาได้ธรรมจักรอ่า อันนี้รอบสามเมื่อกี้นี่ ได้ไป อยู่สามเดือนสามเดือนกว่า เกือบเข้าสี่เดือน ก็ได้ หลายๆอย่างเนาะได้ตั้งเพจธรรมะเด่นพุทธภูมิอันนี้ที่อยู่นี่ ที่ญาติโยมครูบาอาจารย์ได้ เป็นเพื่อนสาธมิกกันนี่เนาะตัวนี้ได้ตั้งเพจในช่วงโควิด ก็ได้ช่วยการช่วยงานที่วัดลาวอินเตอร์ หลายๆอย่างเนาะ อันนี้ทั้ง ด้วยอานิสงส์ในการสวดธรรมจักรเนาะตัวนี้ ก็บ่ได้ ว่าจะอวด อันใดว่า ดีเด่นอันนั้นอันว่าว่าเรื่องการสวดธรรมจักรแล้วก็ กำลังใจเนาะอันนี้ว่าประสบการณ์สู่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อเป็นการแบ่งปันเกิดกำลังใจจากสวดธรรมจักร ส่วนนี้คือมือเหตุการณ์ ครั้งหนึ่งที่เกิดอัศจรรย์นั่นก็คือ พายุฝนตกกระหน่ำใส่ต้นโพในขณะที่สูดอยู่ ตอนนั้นแล้วก็ได้ก้านโพไปเป็นได้เป็นกระสอบเลยเหตุการณ์นี้มันบ่จะเกิดขึ้นง่ายๆเนาะ อันนี้ ไปส่วนหลายก็ได้อย่างหลายก็คือ คันจะได้ก้านโพตัวนี้มันต้องหักลงมาเป็นงาใหญ่มันนี่ อ่า ตัวนี้ก็ลงมา ดิดร้อนมาให้ให้ให้เฮาว่าง่าย ง่ายเนาะ อันนี้ก็นำมา ว่าเรื่องการสวดธรรมจักร ให้ ญาติโยมประสบการณ์ที่เมืองที่เมืองอินเดียเนาะ สู่พี่น้อง ญาติโยมให้ อันนี้ธรรมจักรนี่เพิ่นว่าจึงว่า ครูบาอาจารย์ในสมัยอดีตนิยมสวดในยาม งานมงงานใหญ่งานที่มีเหตุการณ์อัน เกิดขึ้นอัน อันใหญ่เคาะเคาะใหญ่เหตุใหญ่หรือในมารมงคลที่มันใหญ่ อันนี้จะนิยมสวดเพราะว่ามันเป็น คาถาที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นคาถาที่ ทำให้ได้พระอรหันต์องค์ ได้ ได้สาวกที่เป็นพระสงฆ์องค์ธรรมิตร และก็เป็นบทเทศทาง บ่ให้คนเฮาเนี่ยเดินทางไปในทางที่ผิดเนี่ยบอกทางสองทางที่ว่าบุคคลเดินไป คือการหมกมุ่นในกามและการทรมานตน และก็บอกทาง ให้เดินทางมัชฌิมาปฏิปทาเดินทางสายการมรรคมีองค์แปดอันนี้ในอริยสัจสี่ อันนี้มันก็จึง ถ้าเฮาสาธยายมันก็ มันก็เฮาบ่ฮู้ความหมายแต่ว่ามันก็อินไปก็เพื่อเป็นเกราะป้องกันบ่ให้เฮาตกไปในที่ต่ำ อันนี้ก็ขอ อ่าเว้าเรื่องอานิสงส์ธรรมจักรในส่วนที่ ข้าน้อยเองอาตมาภาพเองได้ประสบพบพ้อ ในก็เลย นำมาสาธกนำมากล่าวเนาะอันนี้ก็จะ ขอ เว้าธรรมจักร ในส่วน ส่วนน้อยนึงแหละจะจะได้ปิด ในการเว้า ประวัติการเป็นยังอาจารย์มหาใหม่ กิตติภัทโทจึง มักสูตรธรรมจักรสูตรกับสูตรหลายๆเทื่อหลายๆครั้ง ขนาดนี้มัน เป็นอย่างจึงเกิดความศรัทธาเป็นอย่างจึงเกิดความเลื่อมใสเป็นอย่างจึง บ่เบื่อในการสูตรกับผู้อื่นคือสูตรสูตรเมื่อละเทื่อสองเทื่อก็พอแห้งแล้วนะ พระอาจารย์คือเป็นอย่างคือสูตรหลายเทื่ออันนี้ก็เว้าประวัติความเป็นมา ตัวนี้เนาะ อันนี้ แล้วก็ด้วยอานิสงส์ของการได้สูตรธรรมจักรปีกายก็จึงได้ รับมอบหมายหน้าที่ในการ อาสาเป็นเป็นต้นเสียง ในการนำสูตรปไตยปิฎกปีกายเนาะตัวนี้ แต่ก็ได้ ไปบรรยายในหลายๆเทื่อนี่ก็จะด้วยอานิสงส์ธรรมจักรนี่ทำให้มีความอาถรรพ์ มีความกล้าหาญบ่มีความ ย่านบ่มีความ เกรงใจในการสร้างความดีในเทื่อนี้เนาะ ไปทั่วอินเดีย อันนี้ประสบการณ์กลับมา ไปมาเมืองลาวมาเมืองไทยก็บ่ปะไปวัดพิกก็สาธยายตลอดเดี๋ยวมาเมืองลาวก็สาธยายตลอด อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นโพ คือเราได้ใกล้ชิดต้นโพตลอดเนาะ แล้วก็ใกล้ชิดเมืองพาราณสีตลอดเพราะได้สูตรเลยเด้เหมือนกับได้ไปอินเดีย ก็นำมาก็ขอมอบบุญอันนี้ให้พ่อให้แม่ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีบุญคุณตลอดทั้งญาติโยม อ้ายน้องครอบครัวญาติโยมผู้อุปถัมภ์ประทาเพื่อนสาธมิกขอได้ ส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้กันทั่วหน้า และก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะ ที่ได้ เฮ็ดความดีตื่นเช้ามาไหว้พระสวดมนต์คิดกรรมดีเตรียมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เฮ็ดความดีต่อผู้อื่นเฮ็ดความดีให้ตัวเองเฮ็ดความดีแต่ครอบครัวเฮ็ดความดีให้แก่วัดแก่วาลูกพระลูกจัวจัวก็ตั้งได้เฮ็ดความดีต่อวัดต่อวา ครูบาอาจารย์ อันนี้ได้ใส่บาตรญาติภพ ทั้งหลายยามเช้าให้ พระสงฆ์องค์เจ้า เฮ็ดความดีช่วยคนทุกข์คนยากคนลำบากหรือสงเคราะห์เพื่อนมิตรสหาย เอ่อเป็นการผูกสัมพันธ์ไมตรี ความดีทุกอย่างบ่ว่าจะเป็น ปล่อย สัตว์ ปล่อยปูปล่อยปลา ทุกอย่างเนาะก็ขออนุโมทนาที่เฮ็ดความดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ อันนี้ก็แล้วก็ขออุทิศส่วนบุญกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย บรรพบุรุษเจ้าภูมิเจ้าที่ ทุก ดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ สัตว์ที่เป็นรูปวิญญาณอรูปวิญญาณ ก็ได้รับบุญสุในครั้งนี้เนาะตอนนี้นะและเจ้ากรรมนายเวรเจ้ายมพิบาล ได้รับส่วนบุญอานิสงส์ในการได้เว้าเกี่ยวกับอานิสงส์ ที่ประสบพบเพาะเกี่ยวกับธรรมจักรด้วยตนเอง สู่แก่ทุกท่านเนาะอันนี้ก็ขอ เอาการถ่ายทอดสดตัวนี้เพียงสำนี้แล้วก็จะจะได้ถ่ายทอดสดใหม่ ตอน สุธรรมจักรต่อไหว้พระสุธรรมจักร ก็ขออวยชัยอวยพร ให้แก่ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีโชคมีชัย ในมื้อนี้และก็มื้อต่อไปก็ขอนมัสการเจริญพร